ทำภูมิต้านทานให้หญิงเยอะ
อืม
แล้วหญิงยังทำงานไม่ได้ครึ่งของคุณแม่คำนี้มันแบบ
อื
เจ็บในกระดองใจแล้วพอถึงเวลาวันแต่งอะ
ม
อืม
สิ่งที่เราไม่คาดหวังแล้วได้คนดีมาด้วยแล้วมีความรู้สึกแบบว่า
อืม
ทำไมลูกดีอย่างนี้อะเราอายลูกพี่ไว้วัฒน์เราอายลูก
อายทำไม
อายสิคะแบบเรามาสร้างหนี้สร้างสินในลูกไง
โอ้อ๋อสวัสดีครับ
ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะโอ
อะไรกันจะรู้เลยเลยคนนี้
้
หลายปีดีดักแล้ว
สวัสดีครับแม่น้อยนั่นจะไม่เจอ
คุณสุนทรนิเวศสบายดีนะคะ
วิทยวัฒน์ครับ
อ๋อพี่โทษ
<laughs> แม่น้อยสบายดีนะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะพี่
โอ้โหหน้ายังตึงเปรี้ยอยู่เลย
นี
เอาไม้มาตีนี่ดังเลยนะ
่
ไม่
ดังเลยเหรอะคะ
เออ
ดังยังไงคะ
ไม่เอาดังมันเป็น
ไม่ดัง
แปะแปะ
เกราะ
ดังไม่ดังแปะแปะ
อ๋อ
<laughs> ตึงอย่างกับหนังกลอง
โม อะไรนะโบท็อกเหรอไม่มี
อ่า
และอยู่ที่ตรงลูกบำรุงทุกอย่าง
นี
อาจาร
่
จ้า
ย์นี่ขนาดไม่มี
เพราะมีลูกที่สองมาบำรุงด้วย
นี่ดูดิ
นี่
ยังไม่ทันไรเลยเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้หญิงเป็นเสียงน้อยแล้วค่ะในบ้านเป็นเสียงข้างน้อยว่าเสียงข้างมากคือแม่กับพี่ตุล
รอ เสียงข้างนอก อ่
อ่ะจริงเหรอ
คือเราเวลาเราจะทำอะไรเราต้องตัวเล็กๆไว้จะกินอะไรเราต้องตัวเล็กๆเราต้องแบบรอว่าพี่ตุลเขาอยากกินอะไรเราถึงจะได้กินกับเขา
า อ่า
เธอทำเองหรือเปล่าเธอไม่เคยทำเองเลยรอเขาตื่นเช้าขึ้นมาฉันนึกว่าลูกสาวฉันจะลงมาเปล่าเลยนั่นน่ะลูกชายฉันลงมาชงกาแฟ
เออ
ลูกชายฉัน
ให้
จ้า
ลูกชายฉัน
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 ลูกชายฉันเขาชงกาแฟมาให้ภรรยากินค่ะ
อาจจะ
อะไร
อ่ะ ลูกชายฉันและเรียกลูกสาวว่าภรรยาของเขา
ยาของเขา
ชัดเจน
ชัดเจน
ใช่
แล้วหญิงเป็นยังไงงานแต่งที่ผ่านไปเห็นบอกว่าคุณตุลนี่ทำงานแต่งให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องหญิงเหรอ
รวบตึงสองงาน
ก็ รวบตึงเขาฉลาด
รบแต่ง
รวบตึงสองงาน
แหละเพราะว่าเขาคิดแล้วว่าแบบอ่ะยังไง anniversary มันต้องเป็นวันเกิดทุกปีของขวัญชิ้นเดียวเนี่ยคุ้มแล้ว <laughs> วันเกิดด้วยรวมงานแต่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแยกกันก็จะอ่ะ
เนี่ยวันเกิ
ฉลอง anniversary แต่งงาน1วันอ่ะเดี๋ยวจะ19ก็ต้อง 1วัน
ด ของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
งั้นรวบเลย
รวบตึง
แล้วก็ของขวัญ
ชิ้นเดียว <laughs> ไม่หรอกค่ะคือจริงๆจริงๆเราสวมแหวนกันไป25พฤษภาปีที่แล้ว
อืม
คือใจเราสองคนอ่ะก็คุยกันอยู่แล้วว่าเราอยากแต่งงาน ในช่วงเดือนประมาณนี้พฤษภาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญว่าปีนี้เราไปดูดวงกันมา แล้วเขาก็บอกว่าวันที่19พฤษภาเป็นวันที่ดีคือเป็นวันที่ดีมากๆอะไรเงี้ยเราก็ก็วันดีแหละวันเกิดเราอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายโรงแรมก็ว่างคือเป็น
อืม
timing ที่ช่วงนั้นโรงแรมก็เพิ่งจะกลับมาจัดงานแต่งงานได้ด้วยค่ะดังนั้นเสาร์อาทิตย์มันเต็มหมดเลยแล้วก็ว่างวันเดียวคือวันมาฆบูชา <laughs> ซึ่งจัดงานแต่งงานไม่ได้
อืม
ก็เลยอ่ะงั้นวันพฤหัสที่19หญิงเกิดพฤหัสที่19ด้วยก็เลยก็วันนี้ปีนี้เป็นวันพฤหัสพอดีแล้วก็19พฤษภาวันเกิดเราพอดีก็เลย
มันตรงเป๊ะเป๊ะหมดเลยอ่ะ
แต่งวันนี้เลยใช่ค่ะ
ให้พี่หญิงเป็นคนจัดการอยากได้งานแต่งแบบไหน พี่ตุลอนุมัติหมดทุกอย่าง
ใช่ ก็คือเหมือนตั้งแต่เราทำพรีเวดดิ้งแล้วค่ะ ภาพเราก็จะแบบเหมือนกลุ่มความเป็นดิสนีย์เพราะหญิงอะชอบดิสนีย์
คือชอบหมายถึงชอบเจ้าหญิงทุกตัว
อืม
คือชอบทุกตัวละคร
ละครเลย
ไม่ได้เน้นแค่ทุกวันนี้มาเวลก็ชอบคือชอบหมดเลย
อืม
คือเป็นคนที่ชอบดิสนีย์แล้วก็อยู่กับจินตนาการมาตลอด
อืม
ก็ตอนที่ทำพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยเราก็จะมีธีมอย่างอันนี้ก็จะเป็น Beauty and the Beast อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าหญิงเบ ล
Beauty and the Beast นะฮะแล้ว
ใช่ค่ะ เจ้าหญิงเบล
ฮะ
เจ้าหญิงเบล
ครับ
แล้วก็เพื่อนทุกคนก็บอกว่าเออพี่ตุลเขาก็เอาด้วยเนอะ
ใช่
<laughs>
<laughs> นางก็ยอมจะเล่นเป็นอะไรให้เราหมดเลยอย่างเงี้
นี่
อันนี้คือ
ยค่ะ อันนี้คือแอเรียลค่ะ
แอเรี
ใช
Ariel
ยล่
อืม
Little Mermaid
ดูส
ใช่ค่ะ
อ๋อแน่
ิ
เออชอบชอบชอบ
นางก็พร้อมที่จะเล่นให้เราทุกอย่าง
น่ารักมาก
เออ
ทุกคนก็เหมือนแบบเอ๊ะหญิงไปบัง
สโนไวท์
สโนไวท์ใช่
โอ้ยยา เออ
ทุกคนแบบเอ๊ะหญิงไปบังคับพี่ตุลหรือเปล่าบอกเปล่าเขาอยากทำ
เขาอยากทำให้เป็น
โอเค
เขาอยากเล่นด้วยใช่
ของขวัญ เราให้เรา
การแต่งงานของเราอะค่ะ คือมันจะไม่ได้มีใครเป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลัง
อืม
คือหญิงเชื่อว่าทุกวันนี้ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีความคิดและความเก่งในแต่ละด้าน
ใช่
เขาเก่งในมุมของเขาเราเก่งในมุมของเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีธีมเนี้ยให้รู้สึกถึงความเท่าเทียมกันของเราทั้งสองคน
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยไม่มี
เท่าเทียมกันหรือเธอน้อยกว่าเขา
เท่าเทียมกัน
ไม่เทียมกันนะเขาทำให้เธอทุกอย่างเลย
โอ้
เธออย่ามา
เท่าเทียมก
เอาแล้ว
พูดเธออย่ามาพูด
ันเท่าเทียมกันใช่
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้ก็เป็นซินเดอเรลล่
โอ้ย
ซินเดอเรลล่า
า ก็จะมีแบบรองเท้าวางอยู่อะไรเงี้ย
แม่น้อยเห็นบอกว่าร้องไห้แทบจะตลอดงานเลยเหรอ
แล้วพี่วิทยวัฒน์หนูถามหน่อยถ้าหากว่าลูกแต่งงานไปพี่มีความรู้สึกยังไงพี่ดีใจโอ้ดีใจอย่างเดียวอ่ะพี่มันต้องมีอะไรอยู่ในลึกๆซึ่งน้อยกับลูกเนี่ยมีทั้งลำบากทั้งทนทุกข์ทนร้อนมาทุกอย่างมันหลายอย่างมันเก็บมาคิดในวันนี้แล้วประสบความสำเร็จ
อืม
เฮ้อลูกเราดีขนาดนี้เชียวเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแบบ ทำให้แม่ทุกอย่างเอากระดาษมาเร็ว
เดี๋ยว
อ่ะ
ยังไม่ต้อง
จริงๆมันถึงขนาดนั้นนะพี่แล้วมันแบบก็ทำปริญญาให้ทุกใบแหละ
อืม อืม
อย่าตรี อย่าโทรติดอีก2ตัวจะจบ อาจจะเลือกทำงานให้แม่ก่อนปริญญาชีวิตก็ได้หมดทุกอย่างจากแม่แม่ถามบอกว่า ทำไมลูกต้องทำถึงขนาดนี้ก็บอกว่าถ้าแม่ไม่มีแม่วันนี้หญิงไม่ได้เก่งขนาดนี้หรอก
อืม
บอกแม่ทำภูมิต้านทานให้หญิงเยอะ
อืม อืม
แล้วหญิงยังทำงานไม่ได้ครึ่งของคุณแม่คำนี้มันแบบ
อื
เจ็บในกระดองใจแล้วพอถึงเวลาวันแต่งอะ
ม
อืม
สิ่งที่เราไม่คาดหวังแล้วได้คนดีมาด้วยแล้วมีความรู้สึกแบบว่า
อืม
ทำไมลูกดีอย่างนี้อ่ะเราอายลูกพี่ไว้วัฒน์เราอายลูก
อายทำไม
อายสิคะแบบเรามาสร้างหนี้สร้างสินให้ลูกไง
โอ้
สร้างด้วยความโง่พี่เป็นเท้าแชร์แล้วแบบเขาไม่มาส่งแล้วเราก็ต้องมานั่งหาเงินได้ใช้ให้เขาเป็นสิบสิบล้านมันเรื่องอะไรเอาเงินลูกไปอ่ะ
อืมอืมอืมอ่าแต่แล้วมันก็ผ่านพ้นไปได้
อืม
ก็งั้นมั้ง
แต่
อืม
เอ้า ก็ผ่านไปแล้วว่า
ก็ผ่านแล้วผ่านมาตั้งหลายปีอ่ะกว่าได้ออกตีสิบอีกที
แล้วร้องทำไมเนี่ยร้องทำไมอ่ะ
ร้องว่านานๆจะได้ออกตีสิบสักที
อ๋อในที่สุดนี่นะเขาตอบว่าเรานี่เอง
แล้วเป็นรายการแรกที่มาออกรายการเนี่ย ที่ไม่ลืมกันเลยคนตายเหมือนกันแหละปันดีแล้ววันดี
ก่อนตาย ก็คุณหมาครับ
ก็พูดมานะยังแหลงชับ